I am survival in dangerous field. Grim Soul Survival by R S E H nine.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Grim Soul Survival นะครับผม วันนี้ผมอยากจะทดสอบอะไรสักอย่างเกี่ยวกับ การบูชาความมืดนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปทดสอบกันเนี่ย ผมขอจัดการกับของที่อยู่ในบ้านก่อนนะ บ้านผมก็ตามสภาพเลยทุกคน มีของเท่านี้ครับ ทองแดงที่ได้มาก็มาจากการที่ไปฟาร์มนั่นแหละนะแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้าเลยทุกคน เลยไม่เห็นสองวันแล้วนะครับ มาค่อยๆ ค่อยๆ จัดของกันไปนะ ก่อนที่จะไปทำการบูชาความมืดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ค่ายเทวทูตก่อน ไปรับอาหารนะ แล้วก็ไปกินน้ำสักอึกหนึ่งครับในค่าย แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปทำการเปิดแมปนะครับ บูชาความมืดกัน คือถ้าสมมุติมันไม่ แมปมันไม่ได้ เกิดเองอะนะ เราก็สามารถเอาไอ้ขวดน้ำดื่มเนี่ยไปแลกกับ พลทหารลาดตระเวนได้นะครับ เขาก็จะให้แมปบูชาความมืดมา ผมว่ามันโอเคนะ เพราะว่ามันสามารถเปลี่ยน วัตถุ นะครับ อย่างหนึ่งให้เป็นอีกอย่างหนึ่งได้นะ ถ้า เทพแห่งความมืดเขา เขาพอใจนะครับ แต่วันนี้ผมอยากจะลองสิ่งหนึ่งเอ้า กดผิด <laughs> ไปกดใช้ตีหนักเฉยเลยอะ ปุ่มมันใกล้ๆกัน คือผมเคยเอา สิ่งนี้นะ ไปถามคนในกลุ่ม grimsoul มานะครับ ก็ไม่มีคำตอบใดๆ ดังนั้นเมื่อไม่มีคำตอบเดี๋ยวผมจะลองทดสอบเองกับมือนะ ตอนนี้ทุกคน ทุกคนกำลังงงว่าพี่พูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย เดี๋ยวได้เห็นกันนะครับ แต่ตอนนี้ขอจัดของแป๊บนึงนะ หลังจากที่เราได้จัดการปีศาจฮัทนะครับ ปีศาจน้ำแข็งฮัทนะนะ ไปก็ได้แมป เขาเรียกว่าอะไรนะ ได้พิมพ์เขียว นะครับ โต๊ะซ่อมกับ โต๊ะซ่อมทั้งสองโต๊ะมานะ แต่ว่าวัตถุดิบในการคราฟผมไม่เพียงพอ ดังนั้นเนี่ย ก็คงต้องใช้เวลาในการฟาร์มนะครับ ซึ่งเราก็ นานๆจะฟาร์มทีด้วยนะ ก็ต้องใช้วลีเด็ดของผมอีกเช่นเคยนะครับ ว่าใครรีบให้นำไปก่อนเลย <laughs> ไม่ต้องรอผมนะ ผมก็จะค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ ตราบเท่าที่เรายังพอมีเวลาในการเล่นไปเรื่อยๆนะ แท่งบอลก็ขาดเยอะเหมือนกัน quest วันนี้มีเดินทางไกลนะครับ กับใช้อะไรอะ ดาบมือหนึ่ง มือครึ่งเหรอ อะไรคือดาบมือครึ่ง มือครึ่งหรือครึ่งมือ มันคืออันไหนวะ อันนี้ พันเซียน จัดของก่อนนะ คลิปนี้ก็หมดเวลากับการจัดของไปครึ่งคลิปแล้วทุกคน <laughs> แซวแซว จริงๆเราสามารถตัดช่วง อ่า การจัดของของผมออกได้นะ แต่ผมไม่ตัดนะครับคลิปนี้ มันจะได้ดูยาวๆนิดนึงนะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ เย้ได้โต๊ะแล้วเว้ย โต๊ะทรมานต้องวางบนพื้น เลเวลหนึ่งก็ไม่ได้หรอ วางพื้นดินไม่ได้ เวลหนึ่งก็ไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมครับ พื้นเพิ่มก่อน ตั้งตรงไหนดีวะ เอาเอาข้างๆตรงนี้ไหม โต๊ะทรมานนะครับ นี่ พื้นไม้เลเวล หนึ่งเลเวลสองเออมา ไม่ได้เหรอ ต้องเลเวลอะไร เลเวลสามเลยเหรอ แล้วของมีไหมเนี่ย โอ้โห ใช้ทองแดงด้วย อ๋อ ก็คือพื้นหินนั่นแหละ อือหือ แล้วของที่ใช้มีอะไรบ้างเนี่ย ของแต่ละอย่าง ดูจาก รูปที่เขาใช้แล้วเนี่ย เราต้องไปฟาร์มกันอีกยาวนานแสนนานเลยทุกคน แต่อย่างน้อยเกมเราก็ยังได้ก้าวไปอีกนิดนึงนะครับ ก็ยังดีกว่าไม่ได้ไปไหนเลยนะ <laughs> อย่างน้อยๆรอบนี้เราก็ยังได้คราฟ โต๊ะทรมานนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นโครงก็เถอะ แต่อย่างน้อยเราก็ยังได้ทราบว่า มันต้องใช้อะไรบ้างนะ ดังนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปฟาร์มเก็บของกันนะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยผมควรจะ ไปเก็บเลเวลให้มันครบ ห้าสิบห้า ก่อนเพื่อที่จะ craft กระเป๋านะครับ เอาไว้ใส่ของให้ครบ ยี่สิบ ชิ้นได้นะ เลเวลสองก็ยังดีกว่าเป็นเลเวลหนึ่งเนาะ เพราะว่าเลเวลหนึ่งมันใส่ได้แค่สิบห้าชิ้นไง มันก็จะได้ของไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่กับการไปหนึ่งรอบนะครับ ต้องพยายามรักษาตัวเองไม่ให้ตายแต่ว่า ก็มีสิทธิ์ได้ตลอดเวลาในเกมนี้ เวลาเราออกไปฟาร์มตามสถานที่ต่างๆเรามีโอกาสที่จะโดนฆ่าได้ทุกเมื่อนะครับ ไม่ว่าจะโดนผู้รอดชีวิตในเกมหรือไม่ก็ พวกอัศวินนะครับ และไหนจะมีปีศาจที่เก่งๆในเกมนี้อีกเยอะเลยนะ อาวุธที่โจมตีระยะไกลเหมือนกับเกม Last Day ก็ไม่ค่อยจะมีนะครับ ของบางอย่างก็หายากซะเหลือเกิน ตอนนี้ตั้งแต่เล่นมาผมยังไม่เจอสายธนูเลย <laughs> ก็คงต้องหากันต่อไปนะครับ แต่ damage จากธนูมันจะแรงเหรอใช่ป่ะ ก็ต้องใช้ดาบนั่นแหละ ซึ่งดาบมือหนึ่งมือสองครึ่งมือเต็มมืออะไรก็แล้วแต่นะ ก็ต้องใช้ ของในการ craft เยอะนะครับ ไหนจะต้องเป็นตะปูอีก ซึ่งตะปูเนี่ยเวลาจะเอามาคราฟก็ต้องใช้ไอ้แท่งบอล ซึ่ง ซึ่งแท่งบอลเราก็ต้องไปตามหาแร่ดีบุกอีก ก็ยากกันไปเรื่อยๆนะ ไม่ได้ยากการเล่นครับ ยากที่การตามหาของนี่แหละ อืม โอเค เตรียมชุดก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็จะขาดสิ่งของสำคัญไปไม่ได้เลยที่เราจะเอาไปบูชาเทพนะครับ ไปดูแอบไปบูชาเทพแห่งความมืดนะ สิ่งนั้นเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นเร็วๆนี้ครับ อยู่ตรงไหนวะ เอาแผนที่บูชาความมืดไปก่อนหนึ่งอันนะ For Chicken ก็อยากไปเหมือนกันนะครับ ไปเก็บของ แผนที่ถ้ำของเวบิออน น่าลองไปเหมือนกัน แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะโหดหรือเปล่าไง กลัวไปปุ๊บตายปั๊บแบบเนี้ย จริงๆเราเรามีเราก็ควรใช้เนาะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นแมปอะไรก็ตาม ใช้ไปเหอะดีกว่าไม่ได้ใช้ เก็บไว้ก็เดี๋ยวหนูขโมยไปอีก นะครับ นี่ อุ๊ย อืม หมา อะไรวะ มันกัดทะลุกำแพงได้ แต่เราฟันทะลุกำแพงไม่ได้ครับ บัก บักแล้วนี่ บักแล้ว อยู่ไหน อยู่ไหน เดี๋ยวก่อน มาดิ ขอฟันหน่อย แม่ เราหิวเลือดในนี่ไม่ได้เลยนะ กลับมาบ้านปกติ ในเกม Last Day มันจะไอ้นี่ได้ไง ใช่แล้วครับ เดี๋ยวเราจะเอากระโหลกนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเก็บ เขาให้เราเก็บไว้ทำไม เดี๋ยวเราจะเอากระโหลกนี่แหละไปบูชา <laughs> เทพแห่งความมืดนะครับ ดูซิว่าผลตอบรับที่ได้จะเป็นยังไงนะ จะได้ของอะไรหรือว่าเขาจะลงโทษเรานะครับ จะได้ทราบโดยทั่วกันนะ เพราะว่าผมโพสต์ถามในกลุ่มแล้วนะ ก็ไม่มีคนตอบเลยว่าทำไมอะไรยังไงนะครับ แล้วเราจะเก็บมาทำไมดังนั้น เดี๋ยวเราลองไปใช้ดูนะครับ ถ้าสมมติใช้ไม่ได้ผมก็จะไม่เก็บแล้วไอ้หัวกะโหลกเนี่ย ครับอาหารก่อน รอบนี้ยังใช้เป็นเมนูนี้นะครับ เพราะว่าเรายังคราฟข้าวไม่สำเร็จนะฮะ ต้องเอาข้าวมาสองอันใช่ไหม มันจะได้ขนมหนึ่งอันใช่ไหมครับ ไม่ลองไม่รู้นะ เดี๋ยวต้อง อนาคตต้องเอามาลองหน่อย บอกแล้วว่าเกมนี้ยังคงต้องเล่นอีกนานนะ ใคร นำผมไปแล้ว นำยาวๆไปเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราตามไปทีหลัง ค่อยๆตามไปนะ ถึงแมปแล้ว แต่ก่อนจะไปบูชาเนี่ย เราต้องจัดการนะครับ พวกซอมบี้รอบๆแมปก่อนให้เรียบร้อยนะครับ ก็ค่อนข้างยากพอตัวเลยนะ มีหมาป่าด้วยนะครับ ทีนี้รอบๆแมปก็จะมีพวกต้นไม้แห้งนะ แล้วก็ พวกหิน ซึ่งเราสามารถหาได้ตามแมปทั่วๆไปนั่นแหละ แต่ถ้าใครอยากได้ของเพิ่มอะแบบมาแล้วไม่เสียเที่ยวก็เก็บไปด้วยก็ดีนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้กันอีกเยอะเลยอะ ในเกมนี้นะ อ่ะ อันนี้ไม่มีอะไร อีกไม่กี่นาทีข้างหน้าเราจะได้ทราบกันแล้วครับว่ามันมีไว้เพื่ออะไรนะ ไอ้กระดูกเนี่ย ไอ้หัวกะโหลกเนี่ย อยากรู้เหมือนกันครับ ไม่ใช่พอพอกดบูชาปุ๊บตูมระเบิดลง <laughs> ฟ้าผ่าตายเลยแบบนี้ไม่เอานะ อ่า ทุบไปก่อน อย่างน้อยๆถ้าเราก้มเก็บเราก็ยังได้ค่าประสบการณ์ประมาณห้านะครับ ถ้าเกมลาตีได้แค่สอง หรือเปล่านะ <laughs> หรือเปล่านะ คือทุกครั้งก่อนที่ผมจะเข้ากลางแมปอะผมมักจะ มาทำการนะครับ เก็บของรอบๆแมปก่อนแล้วเราค่อยไปลุยในโซนกลางอะ เพราะปกติเวลาเราไปลุยที่พวกสองสามกะโหลกมันจะมีพวกอัศวินหรือพวกอะไรอยู่ตรงกลางใช่ป่ะไอไอแม่มดร้องไห้อะ ผมมักจะเก็บของข้างๆก่อนนะอย่างน้อยๆเราจะได้ไม่เสียพลังงานในการเดินทางไง อย่างน้อยๆเราก็ยังมีของอะไรติดมือกลับบ้านไปบ้างนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเราก็จะได้ของพวกนี้กลับบ้านไปอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าไอเทพแห่งความมืดเนี่ยจะให้อะไรมาแทนนะครับ ไปลองดู หมดยัง นี่อีกต้นหนึ่งนะครับ ทีนี้เรา เราก็จะมาลุ้นกันว่า ถ้าเราเอากระโหลกมาบูชา เทพแห่งปีศาจ เทพแห่งความมืดนะ ท่านจะตอบแทนอะไรมาให้เรานะครับ บอกแล้วไม่มีใครลองเดี๋ยวผมลองเองนะ เราไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว <laughs> มา ใจพร้อมกายพร้อมเราทำได้ครับ ทุ่ม การบูชา เฮ้ย มีตัวอะไรมาด้วยอ่ะ เฮ้ย ค้างคาวปีศาจ เดี๋ยวแล้วของคืออะไรอ่ะ ตายตายแบบนี้ตาย <laughs> หนีก่อน ทุกคนเหมือนจะโดนเทพแห่งความมืดทำลายนะครับ ลงโทษ เออ เข้าไปใหม่ดิ มัน มันมีของปะ จะเข้าไปดูว่ามันมีของหรือเปล่า เอ้า เรียบร้อย <laughs> ตายเลย ทุกคนอย่าหาทำนะ อย่าเอาหัวกะโหลกนะครับ ไปบูชาเทพแห่งความมืดนะ ตุยเลยนะ ตุยแบบนี้เลยครับ
แค่มือเธอสัมผัสที่ตัวฉัน กายของสองเราสัมผัสกันและกัน คงจะเป็นคืนที่ดีที่สุดสำหรับฉัน